โอ้นี่เดียว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อันนี้ไปอีกเนี่ย
มึงยอมแหม กูเดี๋ยวกูเอาหลอด
ห้ามไฟจุดนะ
ว้าวไม่จุดครับ เอาไป
กาแฟจุดอะไร ไฟบอกกาแฟมา
เอา <laughs> โอ้ย
เมื่อไหร่วะ
จิน
ว้ากูขาดจะไม่เสียงหน่อยนี่
จินตนาการล้ำเลิศ
เฮ้อ
เอาเอาโทรศัพท์มาให้ออกพี่นั่นมันสิอยากกัน
มึงเนี่ยหมุนน้ำกูที่ล่ะ
<laughs>
กูเห็นคลิปอยู่ว่า
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไม่หาเห็นคลิป
คิดก่อนเนาะ
แอนเดือดขึ้นมามาลงมาเบีย เดี๋ยว
ลูกกีตาร์ตัวนี้เสียงหนูก็ว่าอยู่ห้องนั้นเลย
ไอ้นี่ก็ปากนะไอ้นี่ก็ต้องปากนะ
เดี๋ยว เออแม่งเหรอ
<laughs> เอ้ย
ต้องเฮ้ยวะ
เห็นดอกแหลก
บาย
เอา
เขาตัวเห็นไหมไม่มี
เอาเฉลยนะพวกนี้มันรู้แล้วเนี่ย
ไม่รู้แล้วจ้ะ
ลูกกับกูแล้วค่ะ
ใช่พ่อปากปาก
เขา
<laughs>
เขาก็ทองสมองกับบ่มี
เออ
เอา
เป็นบาตี
คุยเห็นในคลิปเขาตีลังกาเลยเด้ กับหัวกับหาเลยเด้
นอนเห็ดไหม
ไอ้นอนเออนางเฮ็ดไงล่ะ
เออไอ้ปึกเนาะ
โอ้ยใหญ่กว่าสลากเนาะ
อุ้ย
มึงกันนี่เหลือทุกเจ้า
ให้ไอ้คู่วันวันหน่อย
เอา เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยักแพ้กันของขาลุงนั่นแหละ
ปากแตกด้วย
คือเก่าเนี่ยไม่ได้ออกลูกไอ้บัวก็ที่ล่ะ เดี๋ยวพวกงานเอา
ในตัวก็เถอะ
เออเขานั่งเขา
เขาจังเดี๋ยวทางเก่าเหมือนเนาะ
ต้องเป็นหรือเปล่าถ้ายืน
เลยใช่ป่ะใช่ป่ะ
เจ็ดล่ำเด้
ใช่ป่ะ
นั่นเห็นหรอ
ได้ด้วยมันต้องออกแบบนี้ เลย หัวซัวด้วยล่ะ
ตัว
เอาเอาเอาพันกันถึงมัวอะไรชี้มึง
ก็บอกบอกแอร์ไปเรียนน้ำ
ไงคือไงของไงหมดนะ
ไม่ เห็นเนี่ย
วันนี้หันหลังใส่กันได้บ่
ก็แบบเก้าเจ้าล่ะ
ว่าแล้ว เอากูสิหันไปหาพี่เลยเหนียว
คือเฮาเลยเบี้ยวเบี้ยว
นั่งเขาอยู่แบบนี้ โอ้ยเดี๋ยวยังนั่งออกนะ
นี่พี่มาหนีด้วย
บ่ออก
เออไปหาเสียงมา
ผู้ขาไปอย่างว่าเห็นที่เห็นง่ายเนี่ย
สู้ละเด็ อันนี้มันยาวเลย อันนี้มันเล่นแล้ว นี่
เดี๋ยวแค่เรื่องนี้กันร่างกายนี้
เตี้ยเตี้ย
ง่ายง่ายดิ
เตี้ย เตี้ย ต่อ
น้ำยาหอม
เอาอันนั่นแม่ที่สอง
มึงจะไปยังไหนล่ะ
แม่อันนี้ กูขายให้น้ำมันอร่อยหนึ่ง
<laughs> บ่ห้ามเบิ่งคลิป
แอะ
พี่มาเออพี่มา
กับข้า
มึงจะเลยนะ จำไม่ได้
แอะ แอะอย่างเรื่องนี้
ว่า
เอา
ครับน้องน้องครับน้อง
ว่าย่อมครับ
เจ๊
ฮะ บ่ เอาน้องไปเฉลยให้พี่หน่อย
จะมาแก่ผมแก่หน่อยด้วยเนาะ
เนี่ยชัดเจน
เชี่ยวไป
กูขายให้ดีบ่อร่อยหนึ่ง
แก่ไป
ดีดีเอาของกูเลย
มือสอด
ถ้าเทียบกูบอกดีกว่า ว่าไง
เออ
ออกมาเอาออกเลย
<laughs>
มามามา
บ่แม่น
เออ มาที่เก็บตาย
เอาแล้วบอก
แก่แก่ไม่ได้
เอา บ่ยอมแพ้ <laughs> ได้ยังได้ยัง
แอนก็เขานะครับ ค่ากี่โก้น่ะ ค่ากี่โก้